สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับและวันนี้นี่ผมนั่งอยู่กับเพื่อนนะฮะ ตุ๊กแกสป
ครับ
แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปคุยเรื่องราววันนี้ผมมีถ่าน พรีเมียมนะฮะ Alkaline Patriot มานำเสนอนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้ที่ Shopee Lazada หรือร้านอมรทุกสาขาบอกได้คำเดียวว่าอึดทนนานเอ้า โอ้โหเราไม่ได้เจอกันกี่ปีเนี่ย
แหมหลายปีเลยล่าสุดขาย แบบว่าถ่านใช้ดีจริงๆ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอ่ะ ไม่เจอประมาณราวๆประมาณ15 ปีได้นะหลังอะ
ใช่15 ปี
จากวันนั้น
และผมเนี่ยไปเห็นตุ๊กเนี่ยออกช่องกาละครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วมีคนก็ส่งมาบอกว่าตุ๊กพูดถึงผมด้วยผมก็เลยแบบพยายามหาช่องทางติดต่อจนมาวันนี้มานั่งอยู่ในรายการหรั่งพระนคร
ใช่ใช่
Official นะครับโอเคขอนิดนึง
ครับ
ทำไมถึงได้ฉายาว่าตุ๊กแกสป
โหต้องเท้าความมาก่อนเลยตอนนั้น เพื่อนฝูงหรือว่าไอ้พวกแบบพวกหูหัวที่มันตั้งให้ คือเราชอบทำเสียงที่ติดตามไปที่ใน EP ของโค้กซีโร่ก็คือเราชอบทำเสียงแบบว่าคนก็ขอมาเยอะแล้วแต่ไม่ค่อยกล้าทำข้างนอก
เหรอนะขอสักนิดนึงขำๆนิดนึงขำๆอ่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือเบื้องต้นนี่คือเบื้องต้นที่ คนก็อยากให้ทำและ
เออ
มันเป็นที่มาของคำว่าตุ๊กแกสป
อ๋อ
อ๋อคนไอ้ตุ๊กแกตุ๊กแกอะไรเงี้ย
อ๋อแต่จริงๆคือตุ๊กแกนี่ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่ชื่อ
ชื่อเล่นชื่อ
อันนี้คือชื่อเพชร
เพชร
ชื่อเพชรธรรมดา
เหมือนผมอะหลังนี่ไม่ใช่ชื่อผม
อ่ะ
ผมถูกล้อมาเป็นหลังแต่จริงๆชื่อโลต้าชื่อเล่นอะพ่อตั้งให้
โลต้า
เออแต่ว่าไปโดนเพื่อนล้อไอ้หลังดองฝรั่งดองตั้งแต่เด็กไงหน้าเหมือนฝรั่งมันก็เลยกลายเป็นชื่อปัจจุบัน
โห โห
ผมก็เข้าใจว่าตุ๊กแกคือชื่อไม่ใช่
ไม่ใช่
คือฉายา
ครับ
อ่า
อ่ะ
ขอเลยแล้วกัน
อ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตุ๊กแกเป็นคนสปโดยกำเนิดเลยไหม
เป็นคนยานนาวาครับไปเกิดที่ยานนาวาคุณแม่พาไปเกิดมาแล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่สมุทรปราการก็คือก็เหมือนเราโตที่นั่นแหละ
เหมือนที่โตที่สมุทรปราการเลย
ครับ
และตุ๊กแกเนี่ยเข้าสถานพินิจเนี่ยเยอะมากมีชื่อชั้นในสถานพินิจเลยด้านเกเรนู่นเนี่ย
ครับ
จับพลัดจับผลูที่ไปเกเรเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรไปเข้าคุกเข้าตารางอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ติดตามกันมานะครับก็คือจับพลัดจับผลูก็คือเราไปเสพกับสิ่งที่ รุ่นใหญ่ทำกัน
อืม
เขาแบบเดินแรงแทงหนักสักเต็มตัวไม่กลัวใครเพราะสมัยนั้นมันแบบว่ามันเกได้
อืม อืม
ไม่กลัวแบบ มันพูดอย่างยุค 90 คือยุคเราเนี่ย
อ่าอ่า
ยิ่งเกยิ่งได้ผลประโยชน์ยิ่งดื้อ ยิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามา
อ่า อ่า
คือว่าถ้ากูโดนตีปุ๊บมันจะมีเด็กรับจบ
อ่า
เฮ้ยมึงไปรับจบดิมึงไปรับจบดิอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็คือทีเนี้ย เราก็ ไปเริ่มจากเข้าไปรอบแรกเราก็ไม่รู้จักใคร
คดีแรกเข้าคดีอะไร
คดีแรกเข้าไปเป็นคดีลักทรัพย์
ลักทรัพย์
ก็จะเป็นรอเลื่อน
อ๋อขโมยรถ
ขโมยรถอ่ะเราไปเล่นรถเพราะว่าสมัยนั้นมันเป็นพวกแดด
อ่า อืม อ่า
LVR Victor Gamma
อ่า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 
สมัยนั้นมันเขาชอบแต่งกันไง
ครับ
แล้วก็อย่างตุ๊กเนี่ยจะไปหาเป็นออเดอร์มา
อ่า
คืนเนี้ยอ่ะ10 คัน5 คัน 6 คันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ที่มันเขาจะสั่งกันมา
อืม อ่า คือสั่งมาแล้วขโมยมาขายคือปกติเหมือนทำธุรกิจด้านสีดำอ่ะเพราะเราเดินเส้นทางเกเร
สี มันเดินไปดำเลยดีกว่าครับคุณหลังฮะเพราะว่าสมัยนั้นมันอย่างคันละ1,500ถ้าเป็นสมัยนั้นเลยนะ1,500นี่ถือว่าแพงมากนะปี45ใช่
อ่า อืม ก็เปรียบสมัยนี้ก็เหมือนคันเป็นหมื่นสองหมื่นอย่างนี้ได้ไหมสองสามหมื่น
ได้หรือเปล่าได้
ได้ถ้าเปรียบเทียบราคาของเงินนะตอนนั้นน่ะ
อ่า ใช่
อ๋อเป็นออเดอร์
เป็นออเดอร์มา
ถูกจับครั้งแรกศาลตัดสินเท่าไหร่
ถูกจับครั้งแรกทุกปล่อย
ปล่อยตัดสินปล่อย
เนื่องจากเยาวชน
อ๋อ
ยังไม่เคยมีคดี
เออ
ยังไม่เคยกระทำความผิด
อ่า
ศาลขอ ให้จำเลยเยาวชนเนี่ยไปกลับเนื้อกลับตัวไปเรียนต่อไปทำความดีประพฤติตนให้ประเทศชาติ
อืม เออ เออเออเออ ออกเลย
ออก
แล้วได้ไปทำประพฤติตนประเทศชาตินั่นแหละ
ของดีเลยตัวนี้ <laughs> ไปเรียนวิชามาจากข้างใน
เออ
อย่างบางทีเนี่ยเราเข้าไปเราแบบว่าไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะแต่ไปหาศึกษาวิชามาวิไอตัวนี้เป็นต้องไขอย่างนี้หกเหลี่ยมตัวนี้เบอร์นี้กุญแจผีตัวนี้
อ
ไปืหักคอไปอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการมาสมัยนั้นเป็นเด็ก
ม กำลังจะบอกว่าเข้าไปสถานพินิจเนี่ยไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากวิชามารกลับมาไปเจอคนที่มันทำขโมยรถเก่งกว่าก็ไปเรียนรู้จากมันซะเลย
ต้องใช้คำวิชาแพะ
เอาวิชาแพะเออแล้วก็ออกมา
อ่ะ ออกมา
ที่รอบสองเส้นทางเป็นยังไงต่อ
เส้นทางเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย เข้าไปมันเราต้องไปยืนจุดไหนวะเราต้องไปหา
อืม
จุดที่ตัวเองต้องสบาย
อืม
ไม่ใช่ลำบากไปยืนนับยอดไปยืนจัดแถว
อันนี้ติดที่ไหนเนี่ย
มุทิตา
อ่ามุยตาอ่า
อ่ะ เราไปติดมุทิตาจะมีสี่หอ
อืม
สี่หอนี่จะแบ่งบ้านกันแบ่งมันจะเป็นหอหนึ่งหอสองนี่เป็นของบ้านสป
อืม อืม
แล้วก็หอสามหอสี่ก็เป็นของพวกฝั่งธนยานนาวาไปแล้ว
อ่า
ทีนี้
อ่าแต่นี่คือเรื่องข้างในแต่ว่าออกมารอบสองนี่มาโดนจับคดี
ก็วิชาแพ้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพราะเรื่อง
ไปเรียนรู้มาล้อเลื่อน
ตอนนี้ศาลตัดสินติดแล้วมั้ยล่ะ
เอ้าไม่ต้องรอแล้วคุณหลังน่าจะติดแล้วล่ะรอบสองเนื่องจากเยาวชนมีความผิดเคยกระทำความผิดซ้ำศาลเคยให้โอกาสที่จะไปปรับปรุงตัวเพื่อให้ไปแก้ไขปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัย
เออ แต่ไม่ได้เปลี่ยน
หนักกว่าเดิมฮะ
ตัดสินมาเท่าไหร่นี้
ตัดสินมาต่ำสองสูงสาม
โอ้โหถ้าศาลเด็กเนี่ยต่ำ2 ปีสูง3 ปีนี่ถือว่าเยอะนะ
เยอะ
เยอะนะ
เยอะนะครับเพราะว่ามันต้องจากครอบครัวไป
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้2 ปีเข้าบ้านมุตาที่เดิม
มือตาที่เดิม
เอาละเส้นทางการเข้าสถานีตอนนี้เกยัง
ก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เราเริ่มขยับเลทแล้วเราเริ่มแบบว่าเราจะ up to cation
อ่า
up level ขึ้นไปเฮ้ยจะไปยืนจุดยังไงให้เป็นยอดบ้าวะจะไปยืนอยู่ยังไงให้ไปเดินแบบ
เออ
เช็คยอดอย่างเงี้ยให้ไปต่อยเขาได้เตะเขาได้อะไรเงี้ย
คือในยุคนั้นต้องถามก่อนว่าโหดร้ายแค่ไหน
ใช้คำว่ามันโหดจริงนี่หว่าก็คือเข้าไปมันเก็บยอดได้เลยอะถ้าเป็นตัวอ่อนหน้าเชี้ยเปี้ยปังนมนี่คือมึงดึงมาอยู่กูเลยได้เลยอย่างงี้
เออถึงขั้นนี้เลยระบบขาใหญ่ขาเล็กเลย
ขั้นนี้เลย อ่ะใช่ใช่
โอ้โห
มันแบบระบบเถื่อนนี่หว่า
เถื่อน
เออ
เถื่อนเลยนะ
ใช่ฮะ
โดนบ้างไหม
โดนนะ
อืมโดนได้ไงอ่ะ
ก็เราไม่ลงให้เขาเราไม่รู้จักว่าเอ้ยมึงใหญ่มึงแรงจริงหรือเปล่าเราใช้คำว่าปีนเกลียวหรือวัดเฟืองสมัยนั้นดีกว่า
เออ อ่าอ่า
ไอ้นี่มันขาใหญ่เหรอวะใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
เออเออ
มึงนับยอดสั่งไม่นับบุยบุยนอนแม่งอยู่ตรงใต้ไอ้ใต้กระได
อืม
สั่งเช็คยอดไม่เช็ค ก็จะนอนก็คนจะนอน
อืม อ่า
ก็ตอนแรกมันไม่อะไรหรอกแต่พอขึ้นหอไปนั้นแหละ
ครับ
มันก็มัดรวมกันมาเลยหลังหอ
โอ้ลุมเลย
รวม
ลุมทำร้ายเลย
สมัยนั้นมันใช้ระบบ ประชาทัณฑ์ดีกว่ามั้งถ้าใช้สมัย คำพูดนะ
<laughs> แบบ20 ต่อ 1อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะประมาณใช้ว่าประชาทัณฑ์ดีกว่านะ
จัดให้กัน โอ้ลุมลุมตุ๊กเลย
ลุมตุ๊กเลยพี่
สู้ไหม
ก็สู้
อืม
เพราะว่าเราแม่งก็ดื้อมาจากสมัยเด็กแล้ว
อ่าลุมก็ลุมเราก็สู้นะ
โดนก็คือโดน
อ่า
สู้แต่โดน
โดนถึงหลับไหมเนี่ย
ไม่หลับ
ยังสามารถหลบหลีกได้
หลบหลีกได้
แล้วหลังจากนั้นมาเป็นไง
หลังจากนั้นมาเราก็มันก็มีเข้าตา ก็คือเข้าตามี
อืม
อาร์ต
ครับ
อเนกไตรโลก
อืม
เอ
ครับ
อัศนัยสายยาม
ครับ
เสแดงดำ
อ่า
เอ้ยไอ้นี่แม่ง
คือเข้าตาตรงนี้คือเข้าตาด้านดีใช่ไหม
คือแบบเอ้ยกูชอบแม่งใจแม่งได้แม่งสู้
อ๋อ <laughs> นึกว่าเข้าตาแบบเดี๋ยวเพิ่งโดนอีก <laughs> อ๋อ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
ไม่ใช่
เอาละเข้าใจว่าใจได้ละเออ
อ่ะ ทีเนี้ยเราไม่เข้าตาเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาอยู่กูเลย
อ๋อเออเออ
บ้านมึงอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยก็คือเอ๋เป็นคนดึงมา
ครับ
แต่มึงอยู่กันทีเนี้ยเอ๋บ้านใหญ่บ้านพระประแดง
อ๋อบ้านใหญ่อ่า
บ้านใหญ่ แม่งโตอยู่ เนี่ยมึงอยู่กับเรา
ครับ
ทีนี้พออยู่เสร็จปุ๊บมึง อยู่แบบไหนอะไรยังไงเงี้ยก็แล้วแต่
อืม ตอนนี้ก็เริ่มละ
เริ่มออกอิทธิฤทธิ์แล้วทีเนี้ยมันมีหนูโพธิ์ดำ
ครับ
บอกว่า เฮ้ยวันนี้มีใครอยากขึ้นยอดแล้ววะ
อืม
พอเอ๋เป็นคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้
ใครนะ
หนูโพธิ์ดำ
หนูโพธิ์ดำเอาเป็นคนที่อยู่สปอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ใช่ โอ้ย วันนี้มีใครอยากขึ้นยอดเหรอวะแต่จริงๆแล้วเอ๋บอกไว้ก่อนแล้ว
อืม อ๋อเขาสั่งเขาวางอืม
ว่าวันนี้จะมีขึ้นยอด
อืม
ก็จะมีหน้าอก3 กระเดือก 6หลัง12
อืม อืม อ่ะแปลให้หน่อยขึ้นยอดคืออะไร
ขึ้นยอดนี่จะมีแบบว่าคือแบบว่าเราจะอยู่จากแบล
อ่า
ขึ้นไปในสถานะที่สบายกว่าที่ดีกว่า
อ่า
ที่แบบว่าเราไม่ต้องหาความลำบากใส่ตน
อ่าและไอ้กระเดือกหกเหลี่ยมคืออะไร
กระเดือก6นี่คือ มันจะเป็นการที่เอามือไขว้หลังนะครับแล้วก็เงยคอมันมีคนดึงหัวนะ
อืม อ๋อมีคนดึงหัว
ล็อกคอเนี่ยล็อกหน้าผากเนี่ย
เออ
และอีกคนไอ้คนเก็บยอดเนี่ยไอ้คนนี้มันยอดบ้าอยู่แล้วยอดบ้ายอดลอยยอดลอยคือลอยไปเลย
อ่า อืมอืม
ยอดบ้าไอ้นี่มันจะไปเป็นรุ่นสู่รุ่น
อืม
มาถึงยืนเนี่ยเตะปะ
ไม่ได้ใช้มือ
ไม่มือ
ใช้ บาทา
ใช้เท้าเลยดีกว่า
เตะเลย เออใช้เท้า
ใช้มือเตะเข้ามา เราจะหายใจไม่ออก
อืม
หายใจเสียงมาว่ามันก็จะหายใจไม่ออกก็เจ็บจุก
อันนี้คือหก
หก
แต่ถ้าหลังเนี่ย12 ครั้ง
หลัง12
เตะเนี่ย
เตะ
นั่งเตะเลย
นั่งเตะก็จะเป็นนั่งมันจะเป็นสไตล์นั่งขัดหลังอ่ะคุณหลังมันจะนั่งอย่างนี้นะ
อ่านะ อ่า
นั่งอย่างเงี้ย เนี่ย
อ่าโอ้โห
อ่ะแถวว่านั่งอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ยืนคนที่เตะก็ยืนเตะ12ที
ยืนเตะมันคิดว่ามันเป็นอะไรอะเสื้อลิมยี่
เออ
มันหัวแล้วไม่ยั้งอ่ะแต่มันจะมีผ้าห่มคลุมนะครับ
เข้าใจ อ๋อ
ผ้าห่มคลุมหลังกันเสียงกันพ่อได้ยิน
คือการเจ้าที่ได้ยินโปกปักเก็บเสียง
อ่ะกันเจ้าที่ได้ยิน เก็บเสียง ชัดเจน
โอ้โห
จะเป็นการเก็บเสียงเขา
และได้ขึ้นไหม
เอ้าคุณหลังผมโดนขนาดนะผมไม่ขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไปถึงอันที่ผมกำลังถามว่ามันคือวิธีแต่อ๋อหมายถึงว่าโดนเหมือนกัน
โดนนี่ก็ผมเป็นคนขอขึ้นยอด
อ่าแล้วโดนอะไรบ้าง
ผมก็โดนกระเดื่องเอายอดบ้า
เอากระเดือก
ผมคิดว่าไม่เจ็บผมเคยโดนเตะหลังไหมผมจุก
อ๋อคือเคยโดนเตะหลังแล้วรู้สึกจุกก็เลยเลือกกระเดือกซะเลย
ผมเลือกกระเดื่องเลยเด้งเข้าไป
แล้วเป็นไง
อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ออก
เออเข้าใจผมเคยโดนนะมันโหมันรู้เรื่องเลยนะ
เอาคุณหลังเคยผ่านมาเดี๋ยว
เคยผ่านสารเด็กผมอยู่กับกรุณา
อ๋อกรุณา
เออ แต่มันร้ายคือบางคนเนี่ยกระเดือกแตกเลย
ใช่
มันโหดร้ายจริงนะสถานพินิจอะ
ครับครับ
แล้วตุ๊กก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้
ขึ้นยอดเลย
ขึ้นยอด
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ขึ้นยอดแล้ว
พอขึ้นยอดบ้าเสร็จปุ๊บไอ้ตุ๊กก็เดินตัวพองเลยเดินแบบแต่ตอนแรกเดินตัวเรียวอยู่คือไม่รู้จักใครแต่พอว่าเพราะมันจะให้ยืนแบบว่ายืนซ้ายยืนขวายืนแบบว่าคนเยอะประมาณ200กว่าคนในหอนะ
อ่า เออเออเออ อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้ใครขึ้นยอดบ้าแต่ถ้าไม่ให้มันนะหรือว่าถ้าใครไม่ฟังมันนะเดี๋ยวเจอมันจะมี back อยู่ข้างหลังที่มันจะมี back ละ
อ่าอ่า มันจะเป็นระบบเลยขาใหญ่ยอดบ้ายอดน้องยอดนั่นยอดนี่ยอดลอยมันจะมีของมันเลยอัตโนมัติอ่า
อ่ะ ครับ ใช่ แล้วทีนี้พอไอ้ตุ๊กขึ้นยอด เราเคยเห็นรุ่นพี่หรือรุ่นก่อนๆแม่งเป็นยังไงเวลาเป็นยอด
อืม
เดินก่างกางเกงจับหมูตัวหนึ่งเดินนี่ต้องเดินแบบเดินพองๆอ่ะหน้าฟูๆหน่อยเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าตัวเองเป็นโก
อืม อ่า อ่า เออ
ใช่
เราก็เลยต้องเจริญรอยตามซะเลย
เดินรอยตามเลย
เออ
เดินรอยตามพอเดินรอยตามไปเสร็จปุ๊บทีนี้ไม่เข้าตาเจ้าหน้าที่ดิ
เอา
ก็คือไอ้นี่มันไอ้นี่เข้าเบ้าอยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวเจ้าที่เขาเช็คข้อมูลมา
อ่า
แล้ววันนั้นมันเป็นวันที่แบบว่าแจกของเยี่ยมญาติ
อ่า
ญาติเขามาเยี่ยมแล้วไปสไตล์
ปล้นเขาแหละ สารเด็กมันจะเป็นปล้นอาหารปล้นของเยี่ยมญาติได้พวกขาใหญ่อ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เป็นหนึ่งในเป็นคนปล้น
นี่นะ เฮ้ยมึงไอ้ ปิยะหน้าฉีกมึงนี่ไงไปปังนมเจ๋งว่ะ
เออเออ
เฮ้ยมี ABC วะ ABC บทอ่ะ
เออเออเออนี่ก็ของโปรดเลย
คุณละ ไอ้นะ
บูตากรุณาเนี่ยของกินของโปรดเลยพวกเนี้ย
ใช่ ABC บทต้องลานแดงผสมนม
ถูกต้องปังนมนมข้นขนมปัง ABC บดก็ขนมปัง ABC มานั่งบดใส่นมปั้นกันเป็นก้อนๆนี่ของหวานของสถานพินิจ
นี่เที่ยวเนี่ยเที่ยวเนี่ย
ใช่ก็คนหนึ่งเหมือนกันนั่งปั้นอยู่นะ ตอนนี้ปล้นเสร็จแล้วเป็นไง
บนเสร็จทีเนี้ย เด็กอ่ะเขาไปฟ้องพ่อบอกว่าเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยมันมาชิงของผมมาเอาของผมอย่างเงี้ยมันหลายครั้งแล้ว
อ่า พ่อนี่คือเจ้าหน้าที่
พ่อคือเจ้าที่นะครับ
แล้วสถานพินิจคุกเด็กเราจะเรียกเจ้าหน้าที่ว่าพ่อ
ใช่ครับนั่นก็คือพ่อ
เรียบร้อยเลย
ครับ เรียบร้อยเจ้าที่บันทึกเรื่องทำเรื่องแล้วก็จับตัวผมเนี่ยส่งไปที่กรุณา2
อืม โอ้โหไปเลย
ไปเลย ทัวร์ไปเลยรอบสอง
ไม่ตีแม่อะไรสิ้นย้ายไปเลย
ย้ายไปเลย
โอ้โหตอนนี้ลงกรุณาสองแม่งก็ตัวเจ็บๆอยู่เต็มไปหมดเลยดิใช่ไหม
มันมีทั้งตัวเจ็บตัวแสบ
มันเสมือนศูนย์รวมอ่ะ
มี โห
ชั่วโมงนั้นน่ะ
ใช้คำว่า แดนเนรมิตดีกว่ามั้ง ความสนุกที่สรรหาจัดในที่นั่นเลย16ไร่
ก้าวแรกก้าวเข้าไปเป็นไง
ก้าวแรกไฟไหม้สบงฮะ
ทำไม
เอ้า
อ๋อเข้าใจแล้วโมโท เล่นเราซะแล้วพี่ตุ๊กเอ้ย อ่ะเป็นไงพอเข้า16ไร่พอเดินเข้าไปมีพวกมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี เข้าไปมีโจทย์เด็ก
ที่เจอโจทย์นี่สถานพินิจแม่งหนักเลยอ่ะคุกเด็กเนี่ย
คื อหัวหน้ารู้ว่า ไอ้พวกที่ผมไปเวียไว้จากที่มุนิตาเนี่ย
อืม
บางคนก็ติดบางคนก็ปล่อย
อ่า
แต่ไอ้คนที่ติดเนี่ยมันก็ไปรอใช้คำว่าร
อืม
ออยู่ที่16ไร่
คือเขาไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
โอ้โห
ไปก่อนแล้วนี่ยังมีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องมีครอบครัวแล้วคือไปสร้างบ้านที่นั่นไปแล้ว
อืม ไปเถอะ
แล้วทีเนี้ยเราตามไป เหมือนว่าโจทย์รอโจทย์ เข้าไปเสร็จปุ๊บ โจทย์แม่งมาแล้วเว้ย
อืม
แม่งมาแล้วเดี๋ยวรอแม่งหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม เขาพูดเลยรอตุ๊กแกมาตุ๊กแกมาแล้ว
มาแล้ว
เอาไงอ่ะ มันล้อมเยอะไหม
เฮ้ย ก็คือมาก็ดันมามันเป็นร้านช่างตัดผม
ครับ
ก็คือมันจะมีสองฝั่งก็คือมันจะดันมาสองฝั่ง
ครับ กะปิดภาษาคุกก็แล้วปิดกล่องเลยนะ
ใช้ว่าปิดกล่องเลยว่ะ
ใช้คำว่าปิดกล่องได้เลย
ใช่
โดนไหมแผลนี้
ไม่โดน
รอดได้ยังไงอีกเนี่ย
รอดได้ยังไงก็คือ เรามีเอเนี่ย เอบ้านอัศนัยสารยามเนี่ยเขาว่า
อ่า อ่า เอบ้าสอปอไม่คุ้นๆว่ะ
มันต้องคุ้นอยู่แล้วล่ะ
เหมือนเพื่อนผมปะวะ
ใช่
เออเออผมเจอแดนห้าไอ้หนุ่ม
ใช่
เออ
อ่ะ
แม่เอโอเคต่ออ๋อเอนี่เลยอ่า
เฮ้ยเละเอว่า
อืม
แล้วก็เอเนี่ยเขียนจดหมายไปหาขวาน
อ๋อ เออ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 
บอกว่าเพราะว่าเขาเป็นเซตเดียวกันเป็นบ้านพระแดงเหมือนกันแล้วคือแก๊งน้ำกันเหมือนกัน
ครับ อ่า
และเนี่ยอย่างที่ผมสักเขาคือทำน้ำกัน
อ่า อ่า
คือทีเนี้ยผมก็ไปในนามของน้ำกัน
อืม อืม
แล้วน้ำกันเนี่ยเขาตึงอยู่เขาก็ขึ้นอยู่เหมือนกันเขาก็เดินมาเลยตัวเล็กๆสักลายเต็มตัวใส่กางเกงอะไรเดินมาเลย
อืม อืม
เฮ้ยบอกเฮ้ยเดี๋ยวถ้าใครยุ่งไอ้นี่นะเดี๋ยวมึงเจอกูเลยดีกว่า
โอ้โหคนนั้นคือใครที่พูด
ขวานง่ายขวานตาหวานน่ะ
อ๋อเออเออ
ตัวเล็กๆแต่เบิ้ลอ่ะเบิ้ลคนที่สะดุดใจเรา
ท่อดังท่อดัง
รัก ท่อดังแต่ท่อดังรอวิ่ง
เราวิ่ง <laughs> พอเราเจอท่อดังเราไม่วิ่งก็เยอะเหมือนกัน
เยอะ
เออเออ
ใช่ครับหลังก็คือ เห็นคนแรกคนเนี้ยปิ๊งเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยชอบอ่ะอยู่ดีเขามาเด้งให้เราแบบว่ามาออกตัวให้เราอะไรเงี้ยเราไม่รู้จักกัน
ออกตัวอืม อืม
แล้วพอขวานมารับไป
อืม
เสร็จปุ๊บบอกว่าเนี่ยเอเขียนมาจดหมายบอก
อืม
เดี๋ยวแกนะอยู่กับเรานะเขาพูดแกเราผม
อ่า โอ้พูดเพราะ
พูดเพราะ
เออให้เกียรติเลยอ่ะ
ให้เกียรติ
เออ
มาเฮ้ยมึงอยู่กูอะไรเงี้ยโอ้โหผมไม่ชอบเลยแต่ถ้า
อ่าอ่ามันมีเออ
แกอยู่กับเรานะเพราะว่าเนี่ยเอเขียนมาฝาก
เออ อ่า
ครับก็คือผมก็อยู่กับขวาน
อยู่ได้ไหม16 ไร่
อยู่ได้ประมาณ4 เดือนครับหลัง
สี่ในช่วง4 เดือนนี้มีแจ้งเกิดอีกไหมเนี่ย
ก็เ
ดูซิว่าจะมีแจ้งเกิดอีกไหมเนี่ย
ก็ไปเป็นซามูเขาไปเป็นซามูเขานั่นแหละก็คือไปเดินตามตูดเขา
อ่ะผมถามเลยซามูสารเด็กในยุคของตุ๊กแกเนี่ยที่เดินตามพี่ขวานใช่ไหมอ่ะ
ครับ
มีการสั่งเล่นคนไหม
มี
ต้องไปอัตโนมัติเลยไม่ต้องคุยเลยคือสั่งต้องไปปั๊บเลย
มันใช้คำว่ามันก็เหมือนวัยรุ่นสมัยเนี้ยก็คือ
อืม
ยังไงเหมือนเด็กช่างอ่ะเหมือนพี่บอกน้อง
อ่า อืม
เฮ้ยกูไม่ถูกกับตรงนี้นะกูไม่ชอบตรงนี้นะมึงไปได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันใช่เราอ่ะเป็นพวกพีชีพไง
อ่าซามูไรคือพวกพีชีพพูดมาฉันไปเจ็บฉันโดน
ใช่ ใช่
นายตีฉันรับรับแม่งหมดทุกอย่าง
รับ หมดทุกอย่าง
ทุกเข้าเส้นทางซามูไรเลย
ใช่
โอ้โห
เราแค่ไม่ไหลไปหาคนที่ว่า
สั่งเรา
สั่งเรา
ก็เดินเส้นทางซามูไรได้4 เดือน
4 เดือน
โจทย์เยอะขึ้นอยู่ตอนนี้
ก็โจทย์เยอะขึ้นจริง
อืมจะไปเหลืออะไรโจทย์ก็ต้องเยอะเพิ่มไปเลยตอนนี้
เรา ไม่รออะไรนะก็คืออย่างที่บอกไปแหละแล้วก็ขวาเนี่ยเขาจะมีมวยตู้
เออ อ่า
เป็นมวยต้นไทร
อ่า
สมัยนั้นอ่ะแม่งดังมากก็คือเนี่ยเขาก็จะไปจับสมัยนั้นมันเป็นการพนันที่ใช้กางเกงใน
อืม ใช้กางเกงในเป็นตัวจ่ายสินค้ากันเล่นเกงเกงเออเออเออเข้าใจ
ใช่ ใช่ครับมันจะเป็นลอสโซ่
อืม
ระดับเกรดมันจะไม่เหมือนกันธรรมดาคือน้ำเงินดำ
อืม อืม
น้ำตาลนี่คือแบบ
ครับ
ตีไม่กี่บาทแต่ถ้าเป็นแดงเขียวเหลืองอะไรที่มันแป๊ดๆอะ
อ่า อ่าราคาก็จะสูงขึ้น
ราคาจะอัพขึ้น
อ่า
ทีนี้ก็จับเรียงกันเป็นตับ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 ตั้งตั้งตั้งเนี่ย
อ่า
อ่ะบอยตุ๊กเด็ดเนี่ยเดี๋ยววันนี้มึงอ่ะไปลงกับเขาหน่อย
แต่เปรียบมวย
ไปเปรียบมวย
คือมวยตรงนี้คือไม่ใช่ดูในตู้คือมวยจริงๆเอาคนลงไปต่อยกันจริงๆ
ต่อยจริงๆเลย
ใช่อ่า กลายเป็นนักมวยสารเด็กเลย
เป็นนักมวยโดยจำเป็นเลยเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนะคุณหลัง
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
คำว่าพ่อบ้านเฮ้ยมึงไปดิ
เราก็ต้องไป
ต้องไป
เออ
พอไม่ไปอ่ะเตะหน้าเตะตายไม่ใช่
เออเออเออ
อ่ะเอาผมไปให้ดวยความรักด้วยแล้วก็อ่ะ
อืม้ อืม
ทีนี้ไปเปรียบดิ
อืม
เดชะบุญพระพุทธคุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับอย่างกับฟ้าประทานมาต่อย ไปจับได้สอง
สอง
อ่ะ1 2นึกออกไหม
นึกไม่ออก
หนึ่งกับสองโอรสไง
โอ้
โอ้ย
ไปเจอหนึ่งกับสองโอรส
โหสองโอรส
โอ้โหไปต่อยกับสองโอรส
ต่อยสองโอรส
เออสนุกเลยนี้เป็นไงล่ะตอนนี้
เดชะบุญ พักเดียวเองดีกว่าผมนี่เป็นความดึงดังความแบบ
เออ เออเออเออ
ไม่เชื่อต้องเชื่อ
เออ
ตาปูดหัวปิดปากนี่เจอมาเลยเป็นไง
คือเสาแล้วเป็นมวยใช่ไหม
สองโอรสเขาต่อยมวยมาอยู่แล้ว
โอ้โหสวย
เขาดื้อมาของเขาอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเขาต่อยมวยสนามหรือมวยตู้ตรงนี้มาก่อนแล้ว
โอ้โหสวย
กระโดดเข้าไปเลยเปิดกาดเป็นไงล่ะหน้าแหกออกมาเลยไง
เออเกงในเสียหมดเลยตอนนี้
เสียเคียงในเสียแล้วเราก็ไปนอนสะง่องอยู่หลังตู้
อ่า ก็นี่คือเส้นทางของการเข้าเป็นซามูไรเป็นนักมวยในคุกเด็กอ้าวตาเนี้ย มันไปเข้าเรือนจำได้ยังไงผมไปเจอตุ๊กแกที่วัยหนุ่มได้ยังไงเนี่ย
ยังก่อน
ยังมีอีกหลายรอบ
ไม่ก็คือจากตรงนั้นน่ะก็คือตุ๊กเนี่ย โดนแทงไปอีก
เอ้ยเอาอ่ะพอหลังจากที่มวยปุ๊บโดนแทงเลย
อ่ะ
เรื่องมันเกิดยังไงอ่ะ
ทีนี้เรา มันเกิดยังไงเหรอเราก็ เป็นมีหน้าที่แจกช้อนด้วยนะ
อ่าอ่า
ช้อนโรงเรียนเพราะว่าสมัยนะเขาไม่ให้พกกันเอง
ครับ
ไม่สามารถไปพกช้อนเองได้นะ
อืม
คือกินเสร็จล้างเก็บจะมีเด็กเก็บเด็กล้างของเขา
อ่า
แล้วทีเนี้ย ตุ๊กก็มีหน้าที่แจกช้อน
อืม
ทุกเช้าเพราะว่าถ้าไอ้นักโทษเนี่ยหรือเยาวชนที่ไปพกช้อนเนี่ยมันจะไปฝนหัว
อืม
เราจะไปลักแทง
อ่าเป็นอาวุธเป็นอาวุธได้
ไปแทงกันเนี่ยเป็นอาวุธใช่ใช่ ไอ้ตุ๊กเนี่ยก็มีหน้าที่แจกช้อน
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผมก็เดินแจกช้อนไอ้นี่ผมไม่เข้าตาปากไม่ดี
อ่าเจอโจรแบบเจอคนกวนคนกวน
จะเจอโจทย์ ผมเดินแจกเดินแจกเดินแจก
อืม
ไอ้นี่ไม่เข้าตาเว้ย เอาหัวตัดให้แม่งดีกว่า แจกอันนี้ครึ่งช้อนช้อนขึ้นเล่มแจก
อ่า อ่า
กินได้เปล่ากินไม่ได้ไม่ต้องแดกครับ
อ่าเราก็เริ่มเกเรแบบนี้
อ้าวเริ่มเกเร
อ่า
พอเริ่มเกเรเสร็จปุ๊บ <coughs> แจกช้อนเช้านั้น เสร็จผมก็ไม่รู้ละผมเนี่ยเอาช้อนนี้ไปให้นี่ผมไม่ชอบอยู่แล้ว
อ่า
มันก็ไม่ชอบผมเหมือนกัน
ต่างคนต่างไม่ชอบกันก็ใช้วิธีแบบนี้ปุ๊บอืม
ใช่ ในที่เนี้ยผมเข้าแถวอยู่เคารพธงชาติเสร็จปุ๊บประเทศไทยรวมปึกปึกปึกผมโดนเลย
แข็งเลย
มาข้างหลังคือเผลอใจ
มากี่คน
มาคนเดียว
เขามาคนเดียวเลย
มาคนเดียวเลย
เหล็กแหลมขนาดไหน
มันไม่เหล็กแหลมมันเป็นคัตเตอร์ครับ
โอ้โห
คัตเตอร์ตัดงานตัดสติกเกอร์
อืม อืมชัดเลย
ซัดเลยแทงปึกปึกปึกแล้วตัวเขาอะวิ่ง
อ๋อเขาแทงเสร็จเขาหนีเลย
คือขึ้นไปมอบมันไม่ได้วิ่งหูตู่วิ่งแบบกลัวความตาย
คือไปมอบเจ้าที่เลย อ่าคือแบบเล่นเสร็จแล้ววิ่งเจ้ามอบเจ้าที่เลยอ่า
ใช้ความฉลาดมากดีกว่าสมัยฉลาด
ฉลาดฉลาด
ก็บ้านผมก็ตามมันมาตามไปผมก็ไปเอาเหล็กฉากเหล็กอะไรออกมา
อืม
ตามเสร็จไปเจอเจ้าที่
อืม
ก็คือจะจบไหม
อืม
จบไหมสมัยเขาเรียกว่าเกาหลีดีกว่า
อืมผมก็เจอเขา
ถ้าคนที่ผ่านมาจะรู้จักว่าพ่อเกาหลีเอาหัวหน้าเกาหลี
หัวหน้าเกาหลี ตัวนี้แสบสุดๆหนูฮกซงหนูฮกซุนลูกโดนกันหมด
แถวจุด
พวกขาใหญ่แก๊งโอรสอยู่สถานนี้ก็คือต้องเจอเกาหลี
อ่ะ เจอเกาหลี
ก็ตีด้วยหวายหมดโอ้โหแสบจริงๆเจ้าที่คนนี้
ตัวนี้โหดจัดฮะอ่ะแล้วที่พอเจอเกาหลีเสร็จจบไหมผมบอกผมไม่จบผมยอมไม่ได้เดี๋ยวผมโดนเต็มตัวเลยเนี่ยผมจบได้ไง
เออ อืม
บอกถ้าไม่จบคำเดียวของเขาเลยเดี๋ยวไปต่อที่เก้าไร่
คำเดียวไปเลยคนเนี้ย
ปะคำนี้ตัดสินปุ๊บเด็ดขาดเลย
เหมือนพูดเล่นเอาเดี๋ยวไปเก้าไร่แต่ไปเลย
ไม่ on tour ไปเลยฮะ
ทันที
พอ on tour ไปเสร็จปุ๊บ
โอ้โห เก้าไร่เนี่ย
ผมรู้แล้วว่าบ้านเนี่ยแม่งแรงจริง ดื้อจริงมีไอ้ตัวเถื่อนโหดๆเก้าไร่
แต่เก้าไร่เนี่ย ใช่คือไม่ศูนย์รวมคนเกเรเพราะผมก็ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าเก้าไร่เหมือนกัน
ศิษย์เก่าโดนเก็บยอดโดนสารพัดรุ่นตุ๊กมังกรดำเนี่ย
นั่นไงเดี๋ยวถ้าบุญไม่อยากพูดถึงคนนี้เลย
พูดไปเลยตุ๊กเพื่อนกัน ครับเลยตอนนี้
<coughs> พอเข้าไปถึงใช่ไหม มันก็มีพวกไอ้ปืดซามูเขาอะ
อ่า
เดินมาเลย เดินโยกเดินแกว่งกางเกงในตัวเดียวด้วย ไอ้ปืดกับไอ้มืดเนี่ย
อืม
มาถึงเฮ้ย มึงถือกางเกงในมาให้ใครวะ ขออะไรอะไปให้ไม่ได้หรอกให้ไหมวะของบ้านกู
อืม อืม
ไปพูดเขาเงี้ยแล้วทีเนี้ยเอ๋ก็อยู่เอ๋พ่อบ้านผมไปอยู่เก้าไร่แล้ว
อืม มันศูนย์รวมคนเกย์แล้วยุคของตุ๊กอ่ะมันศูนย์รวมท็อปหมดแล้วเพราะว่าผมเจอตุ๊กตอนนั้นผมเจอบางฮานะครับแล้วตุ๊กก็อยู่ด้วยกันพวกตุ๊กบอยดากงบอยดากอนตั้มทุบมาอยู่ครบหมด
อืม
มันคือศูนย์รวมของคนเกเรพอมายุคหลังเนี่ยตุ๊กก็ขึ้นขับบ้าน
อ่ะ
อ่าน่าจะเป็นยุคของใช่
ใช่เลย <coughs> คือใช่เลย
เนี่ยตุ๊กมังกรดำเนี่ยขับบ้านครับครับเก้าไร่นี่แหละพวกตั๊กขุนศรีโบ๊ทอยู่เขาหมด
ใช่ ใช่เลย
อืม
แล้วทีเนี้ยอ่ะตุ๊กก็ไปตุ๊กก็ไม่รู้ว่าใครแม่งขับบ้านใครเป็นขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ผมไม่รู้
เออเราไม่รู้อยู่แล้วเออเออ
ผมก็ไม่ให้มันเนี่ย
อืม
ไม่ให้มันเสร็จปุ๊บมันก็ไปรายงานตุ๊ก
อ่า
ไปรายงานพ่อบ้านมาแหละ
อ่า คือรายงานตุ๊กมังกรดำนะเพราะชื่อเหมือนกันนี่ตุ๊กแกท่านตุ๊กมังกรดำอ่ะ
ไอ้นี่มัน มันคนละเวอร์ชั่นกัน
เออไปรายงานพี่ตุ๊กอ่ะ
นั่นแหละ ไปรายงานตุ๊ก ตุ๊กก็ไม่พูดอะไรตุ๊กเดินนิ่งๆเดินผ่านมามอง
อืม อืม
แล้วเอ๋ก็มารับอยู่ดีเอ๋เด้งมาเลยบอกทำไมไม่ให้ไปวะ มันไม่ให้เขาไป บอกไม่รู้เอามาให้เอ๋เนี่ย
อืม อืม
ไม่สายหัวเอ๋ไม่พูดอะไรแต่พอขึ้นมาบนหอดิโหย
อืม
แม่งแบบยืนมองเต็มมันเด้งกันเต็มเลยอะบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปหลังหอดิ
อืม
ตุ๊กเด้งมา ตุ๊กก้อนดำ เดี๋ยวมึงไปหลังหอเลยดิ แล้วเอ๋ก็มองบอกต้องไปเหรอ เอ๋ยักหน้าก็รู้แล้วถ้าเอ๋ลงให้คนนี้ก็คือในแม่งขาใหญ่แล้ว
อ่าตุ๊กขับบ้าน
แม่งขาใหญ่แล้ว แต่ว่าพวกไอ้มืดกับไอ้ปื้ดมันจะมาเตะตุ๊ก
อืม
เอ๋บอกว่า ผมขอแล้วกันมันเป็นเด็กบ้านผมเป็นน้องผม
อืม
อืมนี่เอมาเก็บ
เก็บเอง
เก็บเอง
โอ้นี่ถือว่าเขาให้เกียรติ
ให้เกียรติ
คือสมัยศาลเด็กคือถ้าเกิดเขาให้เก็บก็คือเก็บเอง
ใช่ครับนี่คือ
ขาใหญ่ตุ้มกรดำก็ไม่แตะ
อ่า
แต่ทำให้ผมมาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วทีเนี้ยเอ๋ก็มาเก็บ
อืม
ผมก็เดินเตะกระเดือกไปเก็บยอดกระเดือกอีก
อ่าอ่า
เก็บยอดกระเดือกไปเสร็จผมก็ ยอมถ้าเอ๋ลงให้เขาผมก็ลงให้เขาเหมือนกัน
อ่าโอเค ครับครับแต่ว่าเขาเลิกเกเรแล้วนั่นเป็นยุคสมัยที่เขาอยู่ในคุกที่เขาเกเรมันเป็นหัวโขนที่เขาต้องใส่เวลาเขาบอกว่าเขาพ้นโทษออกมาจากเก้าไร่เนี่ยเขาไม่เคยเข้าเรือนจำอีกเลยนะเขาถอดหัวโขนทิ้งผมมาเจอกันเนี่ยเขาขายปลาหมึกย่างเขาเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยตุ้มกรดำไม่ใช่คนเกเรอีกแล้ว
ครับ อืม อืม ใช่
บอกรายการผมไปเนี่ย
คือพัฒนาไปขายเป็นปลาหมึกย่างแล้ว
ขายปลาหมึกย่างทำนู่นทำนี่คือเป็นคนแบบไม่ยุ่งอะไรกับใครไม่เกเรเขาไม่ละลานคนไม่คือเขาถอดเขาบอกว่าเขาถอดวันที่เขาพ้นโทษออกมาจากที่เก้าไร่เนี่ยเขาถอดหัวโขนได้ครับบงครับบ้านครับบออะไรของเขาอะ
ครับ
เอาไปเลยใครอยากจะได้ก็เอาไป
ใช่เหรอ
<laughs> แต่คนละคนกับในนั้น
คือเปลี่ยนไปพัฒนาไปทางที่ดีแล้ว
ไม่ทายดีเขาไม่เลิกเกมหมดแล้ว
โอเคฮะ
โอ้นี่ก็คือไปโดนที่นู่นเก้าไร่
ก้าวไล่
และไปไหนต่อ
ก็คือตัวก็ปล่อยนั่นแหละ
ปล่อยเลย
ปล่อยไปอยู่ในพักใหญ่ปล่อย
อ่า ปล่อยก็คือไม่ได้แล้วไปเจอวัยหนุ่มได้ไปเข้าเรือนจำใหญ่ยัง หลังจากรอบนี้
เริ่มเข้าก็คือ
ไม่หลังจากออกจากเก้าไร่นี่จะไปเรือนจำวัยหนุ่มไปเรือนจำใหญ่เลยไหม
ครับ
อ่ะ งั้นขอจบ EP ศาลเด็กตรงนี้เลย
อ่ะ
นะเดี๋ยวมาต่อ EP 2 ว่าตุ๊กแกเนี่ยไปเข้าเรือนจำและไปวนเวียนอยู่วัยหนุ่มได้ไง
ได้
ฝากติดตามครับขอบคุณมากครับ